สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ตั้งแต่เช้ามืดของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 เลยนะครับ คลิปนี้มาทักทายชาวนาครับ เกี่ยวกับเรื่องโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับ ตอนนี้ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมาถึงงวด 15 นะ แต่ว่ารัฐบาลยังหยุดการจ่ายไว้อยู่ เพราะว่างบประมาณไม่พอต้อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือ ผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับ โครงการประกันรายได้จะต้องเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อของบประมาณเพิ่มเติม ตอนนี้ ยังอยู่ในระหว่างของงบประมาณเพิ่มเติมนะครับ จึงยัง หยุดการจ่ายไว้ยังไม่ได้จ่ายต่อไป รอก่อนนะครับ รองบประมาณเพิ่มนะครับ โครงการประกันรายได้ข้าวนะ ในขณะที่ไร่ละ500รอบ2ผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมให้แล้วสำหรับจ่ายไร่ละ500รอบ2นะครับ ที่ยังไม่ได้โอนตอนนี้ก็เพราะ ธนาคารธกส.ยังไม่ได้ประกาศวันโอนออกมานะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของชาวนา ทีนี้ก็มันก็พ่วงกันเกี่ยวกับการเมืองด้วย วันนี้ 20 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ หลังจากผ่านการอภิปราย ไม่ไว้วางใจกันในสภามา 4 วัน 4 คืนแล้ว วันนี้ 20 กุมภาพันธ์ จะเป็นการ ลงมติว่าตกลง ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ นะครับ ถ้าหากว่าเสียงสสในสภายกมือไม่ไว้วางใจรัฐบาล รัฐบาลก็ไม่ได้เป็นต่อไปจบ นะครับ แต่ถ้าหากว่าสสในสภา ยกมือปรากฏว่า ไว้วางใจ มากกว่า ไม่ไว้วางใจก็รัฐบาลก็เป็นต่อ เป็นนายกต่อ เป็นรัฐมนตรีต่อคณะรัฐมนตรี ต่างๆนะครับ เอาวันนี้จะมีการโหวตลงมติ ช่วงสายๆของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 64 นะครับ รอฟังผลครับรัฐบาลจะอยู่หรือจะไป นะ แต่ว่า ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาเหมือนกันว่า อ้าวถ้าเกิดรัฐบาลแพ้ในการโหวตลงมติไม่ไว้วางใจนี่ไม่ได้เป็นรัฐบาลตัวนี่ตกลงเงินประกันรายได้ข้าว หรือว่าเงิน ชาวนาไร่ละ500รอบ2นี่ชาวนา ยังจะได้เงินไหม นะครับ ก็มีคนสงสัยเหมือนกัน คำตอบก็คือครับได้ครับ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มติคณะรัฐมนตรี ได้มีมติอนุมัติไว้แล้วได้ ต้องได้ต่อไปนะครับ เป็นมติคณะรัฐมนตรีได้นะครับแม้ว่ารัฐบาลจะไม่อยู่เพราะว่าแพ้โหวต ก็ยังได้ต่อไปทุกอย่างก็ต้องทำตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ อ้าวแจ้งให้ทราบแล้วนะครับว่าได้นะไม่ว่ารัฐบาลจะแพ้โหวตหรือชนะโหวตได้เหมือนกันได้เหมือนเดิมเงินเหล่านี้นะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงการวิเคราะห์ในทางการเมืองแล้วยังไม่มีสัญญาณใดๆ ที่จะบ่งบอกว่ารัฐบาลจะแพ้โหวตนะครับเพราะว่าเสียงรัฐบาลสสในรัฐบาลนี่ยกมือนี่ก็เกินสสฝ่ายค้านอยู่มากทีเดียวไม่มีสัญญาณว่า รัฐบาลจะแพ้ นะครับ ถ้ามีสัญญาณว่ารัฐบาลจะแพ้เนี่ยมันก็ต้องมีการเสียงแตกแยกกันและมีพรรคใดพรรคหนึ่งถอนตัวไม่ร่วมรัฐบาลทีนี้พอโหวตนี่ เขาไม่ต้องไปโหวตว่าไม่ไว้วางใจหรอกเขาแค่ไม่ออกเสียง ก็เสียงฝ่ายค้านชนะเขาก็มีโอกาสที่จะ แต่ยังไงก็ดีเสียงฝ่ายค้านเนี่ยไม่ถึงครึ่งนะไม่ถึงครึ่ง โอกาสที่รัฐบาลจะแพ้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ไม่เกี่ยวกับการเมืองอยู่ดีเพราะว่า เกี่ยวกับ แวดวงโซเชียลช่องของเราเนี่ย เล่าเฉพาะเรื่องว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินอะไรให้ชาวบ้านชาวนา บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยาอะไรก็ว่ากันไปนะใครมาเป็นรัฐบาล ก็ไม่เกี่ยวถ้ารัฐบาลเยียวยาอะไรมีสวัสดิการอะไรเราเล่าเรื่องนั้นส่วนใครจะเป็นต่อไม่เป็นต่อใครจะแพ้ชนะกันก็ท่านผู้ชมทางบ้านก็ดูข่าวเอาเองเพราะของเราไม่ฝักใฝ่การเมืองนะครับแต่ที่มาพูดการเมืองแถมเข้ามาบ้างในคลิปนี้ก็เพราะว่า มีคำถามว่าถ้ารัฐบาลแพ้โหวตเนี่ยได้เงินไหมเงินไร่ละ500รอบ2นี่ก็ตอบให้ทราบแล้วนะครับว่าได้แน่นอนเพราะ เป็นมติคณะรัฐมนตรีที่มีมติไว้ แล้ว มติคณะรัฐมนตรีนี่ต้องปฏิบัติตาม นะครับ ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็สายๆก็ไป ฟังผลการลงมติไม่ไว้วางใจต่อไปครับ สวัสดีครับ